สวัสดีครับผม วันนี้จะมานำเสนอเมนู ยำตำลึงแก้วครับผม นี่ครับ นี่ ยำตำลึงแก้ว อันนี้ก็น้ำยำมันครับ ไปเราไปเบิ่งส่วนประกอบกันเลยครับพี่น้อง โอเคครับ ยังอันนี้ครับ พี่น้อง ตำลึงครับผม วันนี้เราจะมายำตำลึงกันครับผมนี่ เมนูใหม่ครับผม เมนู แก้มเหล้าครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนประกอบกันมันครับ ส่วนประกอบของมันก็สิมีแป้งทอดกรอบครับผม เอาแค่ใบตำลึงครับผม น้ำยำมันก็จะวันนี้จะใส่ไก่ครับ ถ้าเราใส่หมูก็ได้ใส่กุ้งใส่หมึกยำรวมกันก็ได้ครับผม แต่ผมจะใส่แค่ไก่ครับผม เดี๋ยวมาเด็ด ใบตำลึงก่อนครับผม ต่อมาครับ แป้งทอดกรอบครับผม เราก็จะตี ใส่แป้งทอดกรอบธรรมดาเนี่ยครับ ตีมันพอได้ที่เรา ค่อยเอา ลงมาทอดครับ ตำลึงครับแก่ก็ได้อ่อนก็ได้ ถ้าให้อร่อยเอาขนาดกลาง ไม่อ่อนไม่แก่ครับผม น้ำมันตั้งไว้แล้ว นี่นะครับ ต่อมาครับ ใบตำลึงเราก็ลงไปเลยครับผม เมนูง่ายๆยำตำลึงแก้ว เมนูนี้ชื่อว่ายำตำลึง ครับ นี่ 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 ทำแบบนี้แหละ เวลาทอดนะครับผม ทอดเราจะค่อยๆใช้ไฟประมาณปานกลางครับผม ทอดให้มันสีเหลืองๆครับ นี่ โอเคครับใกล้จะได้แล้วครับ โอเคครับแป๊บหนึ่ง พอมันเหลืองได้ที่เราก็ตักครับผม ตักขึ้น ว้าว คักคักคักเหลืองดี โอ้ย เดี๋ยวนะครับ กรองน้ำมันออกอีกก่อนนิดนึง นี่เราก็เอาลงอีกครับ อันนี้แป้งอยากบางไปนิดนึงครับผม เพื่อนๆ ตอนนี้ ทอดรอบสองแป้งอยากบางไปนิดนึงครับ ทอดไปเรื่อยๆ แป้งบางมันจะไม่สวย ไก่ครับผมไก่เราจะเอาไปทำ เป็นน้ำยำมันครับผมเอา ไก่ก็ใส่แป้งที่เรา ทอด ใบตำลึงนี่แหละครับก็ลงทอดเลยครับผม โอเค ครับ ไก่เราก็ทอดให้มันสีเหลืองๆครับผม ไก่ทอดออกไปสีเหลืองๆนิดนึง อีกนิดนึงครับผม ไก่น่าจะได้เลยมั้ง โอ้ได้แล้วครับผม ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำยำมันครับผม น้ำยำมันก็จะมีมาดูส่วนประกอบของน้ำยำมันครับผม ไก่ครับผม ไก่ น้ำยำนะส่วนน้ำยำหอมแดง ต้นหอม ใส่ก้านนะเรา ถั่วพริกน้ำปลาครับผมชูรส มะนาวน้ำตาลเชื่อมครับผม มาเลย ทีนี้ มาเลยครับ น้ำตาลเชื่อม ช้อนครึ่งครับผม น้ำมะนาวช้อนครึ่งช้อนหนึ่งครับผม น้ำปลา ครับน้ำปลา ช้อนหนึ่งเหมือนกัน ชูรส ครับผม ชูรสก็นี่ ที่เหลือก็ พริกครับผม พริกหอมแดง ลงไปเลยครับ ไก่ครับผม เสร็จเรียบร้อย น้ำยำมัน แล้วแหละครับพี่น้อง เมนู ยำตำลึงแก้วครับผม นี่ ยำตำลึงแก้ว อันนี้ตำลึงแก้ว อันนี้น้ำยำ น้ำยำมันครับ นี่ นี่ โอเค โอเค